สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้มาพบพ้อกันกับช่องบุนส่งเลาะกินเนาะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่พาน้องมาเลาะตลาดบ่อหินกาวเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเป็นตลาดนัดที่คนหลายที่สุดแล้วก็สัตว์ป่าสัตว์ป่าหรือว่าเครื่องของธรรมชาตินี่หลายแท้หลายว่าไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน คนก็หลายหลายอย่างจนติดพู้นแหละเป็นตลาดแรกของเมืองจำพรที่คนหลายที่สุดพี่น้องตลาดนัดนี่ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องคักๆสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวตลาดบ่อหินกาวพี่น้องมาเบิ่งอาหารการกินเพิ่นขาย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มาเบิ่งสินค้าตลาดนัด บ่อหินกาวพี่น้องแม่ค้าชาวขายก็หลายหลาย อาหารการกินเพิ่นหลายขนาดเบิ่ง โอ้จิหล่อพี่น้อง ปลาแมงขนูนเครื่องป่าเนาะพี่น้องเนาะคักอีหลีคักอีหลี สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสินค้าหลากหลาย คนมาตลาดนัดซะมาหลายแท้อันนี้ป๊าดโธ่ เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง อันนี้ตลาดนัดบ่อหินกาวเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หมากแงว เครื่องป่าหลายๆเบิ่งพี่น้องเบิ่ง สินค้าเขาเจ้าหลายอีหลี ส้มผักเสี้ยน เห็ดปวกไก่น้อย ป๊าเครื่องขายซะมาหลายแท้อันนี้
ถ่ายเอาถ่ายเอา
ป๊าพี่น้อง คนเพียงปากกระเดียกกระดอแท้อันนี้ คนมาซื้อตลาดบ่อหินกาวพี่น้องมีทั้งของธรรมชาติของธรรมชาติหลายอีหลีเนาะเห็ดบดก็หลาย อ่าคักๆๆจิหล่อบ่ว่าสิเป็นกบเป็นเขียดเนาะพี่น้อง ป๊าดโธ่ เบิ่งพี่น้องหลายแท้หลายว่า พาพี่น้องมาเบิ่งตลาดบ่อหินกาว มีฮอดหวายหวายแต่กี้แต่รุ่นแต่พ่อแต่แม่พู้น หาก็มาเห็นอยู่นี่เนาะไปอ้อมนี่เนาะ อาหารการกินหลายแท้หลายว่าพี่น้องบ่ว่าเป็นอึ่งเป็นกบเป็นปูเป็นปลา ปลาดุกปลาข่อเห็ดบด ป๊าสมาหลายแท้อันนี้ มีแต่ของป่าของธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้เพิ่นขายโอ้คักอีหลี ผู้คน มาจับจ่ายใช้สอยเป็นตลาดนัดที่คนหลายที่สุด อ่าจะมีบ่อนสิย่างตลาดมาพี่น้องเห็นผู้เห็นคน โอ้หลายอีหลีขายฮอดแมงเม่า ป๊าสินค้าเขาเจ้าขายฮอดแมงเม่า คนขายบ่นี่
จ้าคนขาย
คนขายเฮียว่าหลายแท้นี่คนหลายคนขายก็หลายคนซื้อก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ป้าโจ้สมากระเดียกระโดดแท้อันนี้ ตลาดนัดตลาดนัดพี่น้อง ตลาดนัดบ่อหินกาว อันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์ ป้าคนหลายแท้ๆนี่ จนเบิ่งเครื่องบ่ได้เห็นแต่คน หวายธรรมชาติก็หลายอีหลีเบิ่ง
คือโกกเนี่ย เขาสิยาก
กบก็โตบักใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
ตัวบางใหญ่เขาสิยาก
เบิ่งพี่น้อง
ได้ดอกกระเจียว อู้คนละอี
สมาหลายแท้อันนี้
จ้า
คนขายเพียงว่าหลายแท้เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หลายนะวาย
หวายธรรมชาติเนาะหวายแต่รุ่นหัวน้อยๆอยากหากินยากแล้วได้ มีแต่อยู่บ่อหินกาวนี่แหละนี่เนาะหาก็เห็นนี่ป้า
หายากแล้วเนี่ยเนี่ย
เครื่องป่าสมาหลายแท้อันนี้ กระปอมพี่น้องบ่เบิ่งกระปอมใหญ่ๆบ่ เอฟ ซี บ่ เบิ่งพี่น้อง สมผักเสียนคักอีหลี
แมนแมนแมนซุปเปอร์เซียนค่ะอีลีดิ
เบิ่งพี่น้อง มีแต่ของพื้นบ้าน โอ้หลายคักอีหลีเบิ่ง
แม่ขนุนใหญ่
มักยางแม่ข้อยมาซื้อมักยางเพิ่นเห็นแล้ว ตลาดคนหลายที่สุดเลยพี่น้อง ตลาดนัดที่ขายเครื่องป่าหลายหลายพี่น้องเบิ่ง มะแงวก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆตึงๆเนาะ
เออซื้อซื้อ
พูนไปมุมนั้นดูแม่
จ้าสามแปดกับเก้าสี่
โอ้ ผักกระปอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะทางนี้เนาะ
กองเท่าไหร่เนี่ย
ถึกใจแม่เล้าขนาดเบิ่ง ในมันน้อยบ่แม่ เอาแบบในสีน้อยๆเด้อมันจังสีจิ้มออกง่าย <laughs> แม่ค้าก็ตั้งว่าพากันมาเรียรอนี่เนาะไผฮอด ป้าพี่น้องสามัคคีกันขนาด ตลาดบ้านเพิ่นน่ะจะมีทิศหนึ่งสองเทื่อเนาะ แต่ว่าวันอาทิตย์นี่คนสิหลายที่สุดไผมีโอกาสได้มาย่างดินมาเด้อพี่น้องเด้อ ต้องพูดห้าพัน ลำเพลินลำเดินซื้อกินแล้วก็เข้าห้องน้ำแบบสะดวกสบาย
บ่เป็นหยังมากเลยนะ
เออ มันตัวนี้ช่องสีหวานตัวนี้ช่องสีแซ่บแม่
ลายดิ อืม
ตลาดบ่อหินกาวบ่อหินกาวมาเด้อมาพี่น้องอาหาร แม้แต่เฮ็ดกระตุนก็ยังตุนธรรมชาติผักหวานก็หวานธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ทั้งธรรมชาติเมื่อไรของธรรมชาติได้บ้านนอกอะไรได้ในได้
โอ้คักอีหลี มันนอกมันนาเฮาเฮ็ดคักอีหลีพี่น้อง คนขายก็จักแม่นพร้อมหน้าพร้อมตาเนาะ คนขายก็จนลายตา คนซื้อก็จนลายตา คนสมากระเดียกกระดอ หลายอีหลีอะหลอ อันนี้ของแปลกๆใหม่ๆพี่น้องแม้แต่กระปู ก็ยังเอามาแบบใหม่ๆเลย อันนี้ตลาดบ่อหินกาว ฮันเด้ อันพ่อมามื้อหน้าเฮามาอีกก็ซะ <laughs> หม้องก้นซอดคักอีหลีเบิ่งพี่น้อง มันอันนี้ก็เริ่มบ่อยากมีแล้ว
โอ้มัน
มันเทียน
มันเทียนเนาะ
กระปูน้อย แม่บ่อยากบ่กระปูน้อย
อืม
ขายฮอดแมงเม่าพี่น้อง โอ้ อึ่งบ่ได้กินดอกบัดนี้ กระปูก็หลาย มักแงวก็หลาย มักไผ่ก็หลายเบิ่งพี่น้องคักอีหลี ป๊า
ต้นต้นนี้เป็นตะหวานนะบางอย่าง
มันเป็นตาหวานอีกแล้วแม่ข้อย เบิ่งพี่น้องคักแท้คักว่า เป็นตาสะออน คนหลายอีหลีเบิ่ง ป๊าโธ่ เบิ่ง พอพาลูกพาหลานมาเที่ยวได้ตลาดแบบซี้นะพี่น้องเลย ใครกว่าเราไปบ่อนอื่นเนาะ อันนี้มันของธรรมชาติหลายแท้หลายว่า เออเอออันนี้บรรยากาศอยู่ทางบ่อหินกาวพี่น้อง เบิ่ง ยังบ่ได้ทั่วได้นี่เนาะ เลาะเบิดมื้อก็บ่ทั่วพี่น้องเพิ่นว่า อ่าโอ้ เครื่องขายนี่หลายขนาดเนาะ ตลาดบ่อหินกาวเด้อคักอีหลีพี่น้องเบิ่ง อันเริ่มนี่เพิ่นอยากเบิดแล้ว คักอีหลีเบิ่ง ป๊าดจิหล่อหน่อมงหน่อไม้ ว้าวตัวนี้แฮงคัก ผู้ดีแกง อ้าวสมผักเสียบผักขี้เหี่ยว <laughs> พวกมาสิซื้อ <laughs> หน่อไม้ซะมาคักแท้อันนี้
ไม่นี่นะ เออไม่ไหลเด้อ
หน่อไม้ไหลเด้อพี่น้องเพิ่นว่าเบิ่ง ป้าเบิ่งเบิ่งพี่น้องคนขายหลายอีหลี คนขายก็หลายคนซื้อก็หลายเฮ็ดบดอีกแล้ว สมาหลายแต่เฮ็ดบดมื้อนี้ จริงก็มาขายอยู่ตลาดนัดพี่เนาะ มาทางนี้ก็ เครื่องขายก็หลายแท้ๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ปิ้งปลาปิ้งปลาปิ้งใหญ่ๆนี่เท่าไหร่คะ
สิบห้าเจ้
โอ้สิบห้าพัน
มาซื้อซอยนี่
เป็นตาซื้ออ้าปลากดก็คักอีหลี
ทงละเก้าสิบ
ปลาคอตัวใหญ่ๆฮะโลห้าสิบพันหนึ่งได้พี่น้องเอ้ยมาเด้อ ปลาน้องปลาแท้ปลาหว่าเบิ่ง แม่ค้าชาวขาย ปลาสด มันแม่นหยังแดงๆน่ะแม่เฒ่า
มา
เออหมักสุกเอาไปเฮ็ดหยังฮะ
ขายแล้วกัน
กระบองพี่น้องกระบอง
กล้าก็ได้ เยอะก็ได้
เบิ่งเด้อสิยอมมาถอดแป๊บนึงหาซื้อยากแล้วพี่น้องไผมากก็อย่าลืมมาซื้อมาอุดหนุนเพิ่นเด้อ สามพันกีบกับห้าพันกีบเพิ่นขายกระปุ้นแซ่บ เด็กน้อยว่าแซ่บการันตีได้ว่าโอ๊ยคุยบักพริกอีกแล้ว เบิ่งพี่น้อง เรากินเป็นตาแซ่บ อือฮึเบิดบักน้อยๆส่ำนี้ได้จังว่ามักเผ็ดแท้ลูก กระปุ้นแซ่บพี่น้องอยู่ตลาดบ่อหินกาว หอมปลาแดกเด้พี่น้องเอ้ยปลาแดกงามแท้งามว่าถ้าอยากกินกับปลาแดกแซ่บปลาหลายๆแม่นมาทางบ่อหินกาว อ่ะ อาซิมให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ <laughs> คักๆแซ่บๆเพิ่นว่าเนาะน้องกระเปียกแซ่บห่านนี่ คนสมากินหลายแต่แสดงว่าแซ่บได้นี่เนาะ กระเปียกหยังเนาะคนสมาหุ่มหลายแท้นี่ หรือว่าเป็นน้ำแม่ค้างามบ่เขาจะอยากซื้อโอ้กระเปียกไก่ เพิ่นว่ามันเลยแซ่บคนเลยมาหุ่มซื้อ ป้าไม่เฒ่าถ้วยบักใหญ่เลยเราเฮ็ด เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บได้คนหลายแท้หลายว่าเบิ่งพี่น้อง อาหารการกินไปทุกซอกทุกมุม ไปทางใดก็ยังหลายหลายพี่น้องเฮ็ดบดเนาะพี่น้องเนาะ ของกินหลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้สบายดีเด้อ ขายข้าวจี่ปลาตงปลาเตเด้อพี่น้องเนาะเป็นตาแซ่บอีหลีอา สินค้าแถวนี้คักๆบ่ว่าได้มีแต่ของป่ามีเบิดทุกอย่างพี่น้องเบิดยุคแหละอันอันซื้อน้ำหยังเกาะอันนี้ไผเคยเห็น <laughs> บ่ได้เห็นแต่ดนๆเลยเนาะถุงเท่าใดเกาะอันนี้ค่ะ ถุงละ สามพัน แซ่บบ่ลูก โอ้
เอาแล้วเอาแล้วน้ำเอาแล้ว เอาแล้ว
เบิ่งพี่น้องคักอีหลี อันนี้บรรยากาศอยู่ตลาดบ่อหินกาวคือเก่าพี่น้อง มันตลอดตลาดเพิ่นกว้างตลาดเพิ่นใหญ่
ยังแต่มึง
ปูปลานาน้ำหลายๆ
ป้าเซ่จะเพิ่มเซ่จะเซ่ได้
เออปลาแซ่บเพิ่นว่า บ่ว่าสิเป็นกบเป็นเขียด เอาอึ่งไปกินแหน่เพิ่นว่า <laughs> คือใจดีแท้ โอ้ยน้องอาหารการกินสวยมากเลยเริ่มอยากเบิดแล้วแหละแต่ว่า อ่าพี่น้องคนขายคนขายหลายแฮงเนาะ อ่า
บ่มีคนซื้อมาซื้อซอย
คนขายก็หลายคนซื้อก็หลายพี่น้อง ไก่เพิ่นก็ขังไว้คักๆผักวงผักหวานโอ้คักอีหลีอะลอ อืม คักอีหลีผักเพิ่น
ผักหวานหวานเฮาเด้อพี่น้อง
กล่องเท่าใดอันนี้
กองสีพัน
โอ้ขายถูกอีหลีเนาะ
ซื้อก็ซื้อซอยซื้อขอนะแม่ มันยังคือบ่ยางมาแต่ปี ซอยซื้อขอได้กล้องหนึ่งซื้อขอก็ดีใจ
หมักม่วงกวนเนาะยามนี้หมักม่วงหลายแม่เฒ่ากวนเองบ่ ขายเป็นชิ้นๆละเท่าใดนี่ โอ้ชิ้นละห้าพันพี่น้อง ทรงสิแซ่บทรงสิแซ่บเครื่องป่าหลายขนาดพี่น้อง อันคนบางๆลงแน่เลยเนาะสินค้าก็เริ่มอยากเบิดแล้วแหละเนื่องจากว่าซุเพิ่นขายถูกพี่น้องก็เลยว่าเฮ็ดให้สินค้าน่ะ ยังน้อย อาหารการกินมีแต่แนวเป็นตาแซ่บตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ โอ้คนมานั่งขายก็มีแต่คนเป็นตาแพงอ้ามีฮอดผำ อาผำคักอีหลี ยามนี้มีเลยเนาะผำนี่เนาะอันขายถ้วยเท่าใดอันนี้ โอ้ถูกอีหลีพี่น้องผำผำไผเคยกินแหน่ถ้วยละห้าพัน เขียวอุ่มทุ่ม แซ่บก็แซ่บ พี่น้อง กบเขียดอึ่งบ่อึดแถวนี้ จิหล่อเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ของธรรมชาติธรรมชาติเบิ่ง ค่าเช่าขายก็ได้ ของหลายหลาย อยู่ทางตลาดบ่อหินกาวเนาะพี่น้องใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หากใครมีเวลาเวลาก็อย่าลืมมาเที่ยวทางบ่อหินกาวเด้อพี่น้องเนาะตลาดนัดบ่อหินกาวคักอีหลี เอาขอจบขอขอบใจเบิดสุขุสุคนนะเห็นแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งช่องผู้ชมเรากินเด้อ แม่ค้าย้อนยุคเพิ่นว่ารักษาไว้แม่นบ่แม่ โอ้ ถุงละ สามพัน กีบแม่นบ่ โอ้พี่น้อง หาเบิ่งยากหากินยากแหละ อันหายไว้นี่เปื่อยบ่หรือบ่เปื่อย โอ้พี่น้องเบิ่ง ไปมามาซื้อเด้ออยู่ตลาดบ่อหินกาวเพิ่นยังมีของ เก่าของแก่แม่น้ำโอเลี้ยงหอยหอยหูพี่น้องมาซื้อมาซื้อ <laughs>